นี่นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ แกะกล่อง เจ้าแท่น วางที่ดริป ไม่ใช่ที่ดริปที่กดเอสเปรสโซ่นะคะ เจ้าตัว เอส พี สามร้อย นะคะ คนขายก็ ใจดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่า อ่าไซส์ที่เขาทำขายเนี่ย เป็นช่องว่างที่มีขนาดสูง สิบสี่ เซนนะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย บอกว่า recommend นิดนึงอยากได้ อยากได้ว่าให้มันสูงขึ้นหน่อย ให้มันสูงสัก สิบแปด เซนอะไรเงี้ย เขาก็ทำให้นะคะ บอกว่าโอเค ตามต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวไปเพิ่มขนาดตามที่ลูกค้าสั่งให้เลย เราก็เลยได้เจ้าตัวแท่นสูงกว่า ปกติมาเล็กน้อย สี่ เซนก็อาจจะไม่เล็กน้อยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมๆจากของ ของที่ให้มาในกล่องใช่ไหม ซึ่งมันก็ มีขนาดค่อนข้างที่จะเตี้ยนะคะ แล้วก็เวลากดก็คือมีขยับนิดหน่อยนะคะ เหมาะสำหรับการพกพานะคะ แต่ว่าเวลาเรากด ลงบนเจ้าแก้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะวางเครื่องชั่งได้นะคะ เขาก็เลยทำตัวนี้มาให้ หรือว่าจริงๆก็มีขายทั่วไปนะ แต่อันนี้ก็คือพูดคุยกับคนขายนะคะ เขาก็บอกก่อนนะว่าเป็นไม้ยางพารานะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ สิบสี่ เซนเนาะ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก่อนการ ซื้อขายกันเนี่ย เขาก็มีวัดมาให้ดูนะคะ ว่าเนี่ย ช่องข้างในเนี่ยนะคะ ก็มีความสูง สิบแปด เซนจริงๆนะคะ อ่า อันนี้ข้างบนก็รู้สึกจะเป็นนี่นะคะ สิบเอ็ด ครึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ ข้างล่างนะ ฐานก็น่าจะอยู่ที่ สิบห้า เซนนี่นะคะ ก็สเกลก็เพิ่มลดตามขนาดไปนะคะ ทีนี้ เจ้าแท่นของเราเนี่ย เราใช้กด เอส พี สามร้อย นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลอง กดให้ดูนะคะ แต่ว่า ก็ ไม่ได้มีน้ำกาแฟออกมานะคะ แค่ กดให้ดูเฉยๆ ติดตั้งให้ดูเฉยๆนะคะ ว่า ใส่แล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนี่นะคะ วางได้พอดีเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราปรับมุมกล้องกันนิดนึงนะคะ มาดูความรกของโต๊ะนิดนึง นี่นะคะ จึ๊ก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 นี่นะคะ อ่ะถอยมาหน่อย โอเค นี่นะคะ ก็คือ เอส พี สามร้อย มันอยู่แบบนี้ใช่ไหม เวลาที่เราใส่เจ้าเครื่องเนี้ย อ่ะ มันก็ใช้งานได้ปกตินี่แหละนะคะ แต่ว่ามันก็มีการหล่นลงไปข้างล่างนิดนึงใช่ไหม ถ้าเราใช้แก้วไซส์นี้เนี่ย ก็อาจจะสูงเกินไป ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ เออ ใช้งานได้ แต่ว่ามันวาง เจ้าตาชั่งเนี่ย ลงไปใต้อันเนี้ยเนี่ยไม่ได้นะคะ ก็เลย งอกนะคะ ไปเรื่อยเปื่อย นะคะ อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ก็เลยสั่งตัวนี้มาแทนใช่ไหม วางลงไปอย่างนี้ นี่นะคะ ก็ให้ดูข้างใต้ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ โผล่ขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้าเราเอาแก้วเนี่ย มาวางเนี่ย ก็ยังจะมีระยะที่ อ่า สามารถที่จะวางกาแฟ ได้ อ่า วางแก้วได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามี เครื่องชั่งนะคะ ลองอีกระดับหนึ่ง อ่า อันนี้ตัวนี้นะ ใส่เข้าไปไม่ได้ เปลี่ยนอีกตัวนึง นะคะ ที่บ้านเราก็มีตาชั่งสองตัวเนาะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ วางลงไปอย่างนี้นะ แล้วก็ วางแก้วน้ำ นี่นะคะ ก็ จะสะดวกนะคะ บางคนบอกว่า เอ้าเนี่ยมีระยะเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างสองตัวนี้อีก ก็จะหาอะไรมาลองตรงนี้อีก อันนึงเนี่ยก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรหรือว่าเราจะใช้แก้วน้ำที่สูงกว่านี้เนี่ยในการกด ก็ได้นะคะ นี่ ก็ได้เหมือนกัน ก็เปลืองตังค์เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ต้อง ขอบคุณนะคะ ทาง ผู้ขายด้วยนะคะ เพราะว่า ตามใจลูกค้ามากนะคะ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทรวมส่งนะคะ ย้ำนะ สองร้อยยี่สิบ บาทรวมส่งนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้งานที่มันพรีเมียมกว่านี้ หรือว่าไม้สักอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องลองคุยกับ คนขายดูนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นงานไม้ยางพารานะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลืมวัดด้านข้างให้ดูความหนานะคะ อยู่ที่ สิบสี่ หรือเปล่า อ่ะ สิบ นะคะ สิบ มิล สิบ เซนนี่นะคะ อ่า โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเจ้าแท่นวางนะคะ ก็ ยอดเยี่ยมมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ